แม้ว่าปัจจุบันมีความรักในเพศเดียวกันก็จะเป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะคะ แต่ก็ยังมีชาวเน็ตบางกลุ่มค่ะ บางมุมด้วยในสังคมมีการวิพากษ์วิจารณ์รับไม่ได้กับการที่มีความรักในเพศเดียวกัน ซึ่งทีมข่าวของเราก็ลงไปพูดคุยกับดีเจพี่อ้อย ผู้เป็นที่ปรึกษาปัญหาหัวใจของคนในยุคนี้ว่ามองเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะคะ โดยพี่อ้อยเผยว่าการที่มีความรักในเพศเดียวกันเนี่ยไม่ได้ผิด แล้วก็ไม่ควรที่จะมีใครไปแอนตี้ เพราะไม่ว่าเพศไหนก็มีสิทธิ์ที่จะมีความรักค่ะ
วันศุกร์ค่ะเจอกันแน่นอน แอนตี้ทำไมอะคะมันเป็นเรื่องความรักและเป็นความรักของคนอื่นด้วย พี่ไม่คิดว่าความรักจะถูกจำกัดแต่เฉพาะเพศใดเพศหนึ่ง วันนี้รักแท้ไม่ได้เกิดแต่เฉพาะชายจริงหญิงแท้ เพราะเราต้องยอมรับว่าจากการฟังเรื่องราวคนมากมาย ชายจริงหญิงแท้ไม่มีรักแท้ก็เยอะแยะ คนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกคนที่ตัวเองรัก รักคนที่ตัวเองรัก ขอแค่อย่างเดียวรักของเราต้องไม่ทำร้ายใคร เช่น คุณจะเป็นชายจริงหญิงแท้ รักของคุณก็ต้องไม่ใช่การไปฉกชิง หรือว่าไปแย่งใครมา คุณจะเป็นเพศไหนก็ตามที โลกไม่ได้ไม่ได้อนุญาตให้เราสามารถมีแฟนเพศละคนได้โดยไม่ผิด ถ้าจะแอนตี้กับการเป็น แอล จี บี ที ก็ใจแคบไปหน่อยนะ เพราะคนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรัก และความรักไม่ได้จำกัดแยกเฉพาะเพศ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความรักไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับเพศใด เกิดจากการทำร้ายคนอื่น อันนี้พี่ไม่เห็นด้วย
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fan Page ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ